ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
มันเป็นฟิลเตอร์หลับตาตลอดเวลาเนี้ย อยากดูขนม ลูกไก่ทองไหม แล้วเสียงคิวก็วนใน TikTok วิปีวิปีวิปี
อยากได้รองเท้าแตะไหม
โอ้ยน้ำตาไหลแล้ว ละไม่มูละละมาซัด
ไปแค่นี้เร็ว
น้ำตาไหลแล้วว่า
เสียงดังคิว
โอ้ย โอ้ยเหนื่อยอะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ